มาถ้าสินอนท่าไหน
กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับผมช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองสุขูสุคนเด้อครับผมมาพอกันอีกแล้วพี่น้องครับผมต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองนะครับผมสำหรับภาคบ่ายวันอาทิตย์นะครับเนาะ ค่ำคืนที่ผ่านมากะปิดฤดูกาลไปแล้วพี่น้องครับผมทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็มื้อคืนนี้ก็ทั้งปฐมก็มีนำเด้นะฮะทั้งสองวงFC แฟนคลับเพิ่นก็ไปหลายพี่น้องครับผมอะหยะนะครับผมคือจังคำของบอโจเพิ่นมักเว้ามักพิมพ์เนาะครับเนาะ มื้อนี้ตอนนี้ผมก็มาอยู่บ้านหมู่นะครับเนาะอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารมาหากินต้มไก่วันหยุดพี่น้องครับผมถ้าสินอนอยู่ห้องกะสิเหงากะสิเซเวอยู่ผู้เดียวเนาะบรรยากาศตอนนี้ก็ส่งคือจังฝนสิตกนี่นะพี่น้องครับผมนะฮะคุยกันไปคุยกันมาบัดทีเนี่ย กลับมานั่งคุยกันกับอานี่แหละนะครับเนาะอัน ของหมู่นะครับอยู่บ้านหมู่ก็คุยกันไปกับเว้าเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะว่าโอ้ยเมื่อคืนนี่ผ่านมาได้เบิ่งบ่จังซั่นจังซี่มาหลอกมาไล่เพิ่นคือหลายแท้บัดคุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะอาเพิ่นก็บอกว่าห้วยอาก็ติดตามมาตั้งแต่แรกว่าซั่นพี่น้องครับผม สุดท้ายก็ได้มาพบ สุดท้ายก็ได้มาพ้อ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งที่เป็น FC คือนะเป็น FC พลังเงียบเนาะเป็น FC พลังเงียบนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาเว้ากันดีกว่าเรามาสัมภาษณ์เพิ่นพี่น้องครับผมว่าเพิ่น ฮู้จักจริง 100% บ่เพิ่นติดตามน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาตั้งแต่ยามใดนะครับผมสวัสดีครับคุณอาคือจังได้ยินข่าวว่าอันติดตามน้องอุ๋งอิ๋งมาตั้งแต่แรกเลยบ่เอาเว้าสู่ฟังแหน่ว่าเป็นจังใดมาจังใด
ตั้งแต่ขึ้นเวทีเทื่อแรกให้ขึ้นแบบ
ไม่หยังล่ะคือคิวแท้
ร้องสดๆเลยพู้นแหล้ว
ตั้งแต่มื้อไปออดิชั่นนั่นบ่
ตั้งแต่พู้นล่ะ
ก็เริ่มติดตามมาเลยบ่
ตั้งแต่ เริ่มติดตามมาเลย ก็เบิ่งไปเรื่อยๆแหละ
อ่า
สนับสนุนเรื่อยๆ เบิ่งบ่ได้ขาดเดะ
เอาบัดทีนี้ตั้งแต่เริ่มออดิชั่นมาเรียบร้อยแล้วจากนั้นเด้ คือจังได้ยินข่าวว่าถูกเลขนำอยู่
ถูกอยู่
เว้าสู่ฟังแหน่เอา
ถูกบ่หลายดอก
เออ
ศาลแม่ฮันนี่แต่ที่แรกๆแต่เพิ่นจับที่แรกมาฝากเนื้อฝากตัว
อ่า อืม
ก็พอได้กินอยู่
เออจนได้ถูกเลขนำแม่นบ่
10 บาท20บาท <laughs> แม่น
แน่แล้วหลังจากที่ถูกเลขมาแล้วก็ยังคงติดตามอยู่บ่หรือว่าจั่งใด
ติดตามมาจนถึงซุมื้อนี้ล่ะ
เออ
อืม
โอ้เอาบัดทีนี้ สาเหตุ เพราะอิหยังคือจั่งได้ติดตามตั้งแต่แรกๆมานี่นะ
อ้าวมันถูกชะตากันเนาะคน
เอาตามความรู้สึกเลยนะ
มันก็ถูกชะตาน้องเพิ่นเนาะ
ครับ มันถูกชะตา
เฮ็ดหยังก็เป็นตาแพงเดะถ้าคนถูกชะตา
แม่นอยู่แม่นอยู่
อืม
แล้ว
เบิ่งมาเรื่อยๆ
บัดทีนี้ ผมสิถามว่าอั่น น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย ตั้งแต่เพิ่นเข้ามาอยู่ในสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตั้งแต่มื้อแรกจนเท่าคุมื้อนี้ อาว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเหมาะสมบ่ที่มี FC แฟนคลับพ่อฮักแม่ฮักทั้งไทยทั้งทั่วโลกทั้งต่างประเทศเนี่ย ท่วมท้นหลาย มีคนฮัก มีคนแพงหลาย ในส่วนของการวางโต ในส่วนของการพัฒนาการฝึกซ้อมต่างๆ อาว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นจั่งใดแหน่ในสายตาของอา
เป็นธรรมชาติดีเด้ล่ะ
บ่ถือโตเนาะ
มันก็เป็นแบบ เป็น บอกบ่ถูก เป็นซื่อๆ เป็นแบบๆ
เป็นคนซื่อ
ก็ดีนะ เป็นตาฮัก คือบ่มีพิษบ่มีภัยปานใด
บ่มีพิษบ่มีภัยกับผู้ใดเนาะ
เออ
แม่นครับผม
เป็นตาฮักอยู่
เออ
ก็เลยเบิ่งมาเรื่อยๆ แหละ ติดตามเรื่อยๆ ออกชุดใดก็ได้
เออ เอา บัดทีนี้แล้วถามถั่วงอกแหน่ว่าเป็นหยัง ตั้งแต่ได้พ้อน้องอุ๋งอิ๋งอยู่หน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่เฮาพากันไปเบิ่งอยู่ศรีสะเกษน่ะ รู้สึกประทับใจส่ำใดแหน่ รู้สึกว่าน้องเป็นธรรมชาติบ่ รู้สึกว่าน้องในการวางโตเข้าหา FC เป็นจั่งใดแหน่
ก็ดีเด้ บ่ได้ น้องก็บ่ได้แบบสิมาแบบว่าปั้นแต่งขึ้นมา ปั้นแต่งให้มันเกินแบบธรรมชาติน่ะ มันเป็นธรรมชาติของน้องอยู่แล้วแบบนั้น คือ ก็เป็นจั่งใดก็เป็นจั่งซั้น เพราะว่าไปเห็นก็บ่ได้เห็นแค่เทื่อเดียวเนาะ
เออ
ก็ไปพ้อกันหลายเทื่ออยู่ จั่งซี้หั้นนะ น้องก็ยังเป็น
เป็นคนเดิม
อุ๋งอิ๋งผู้เก่า ตั้งแต่ผู้บ่ทันละดัง
ถึงว่า
บ่ได้จริตจักการ
บ่ได้มีแบบว่า
บ่มีมารยา
บ่ได้มีมารยา บ่ได้มีแบบว่าขี้โอ่ง โอ๊ย จั่งซั้นจั่งซี้ เออ บ่เคยมีจั่งซี้หั้นนะ
เป็นแนวใดก็เป็นแนวนั้น
บ่เคยทำตัวหรูหราเนาะ
เออ
บ่เคยทำตัวหรูหรา แม่น บ่เคยซื้อเสื้อผ้าแบรนด์นอกแบรนด์เนมแบบคล้ายๆ กับว่าพอมีเงินแล้วก็จั่งซั้นจั่งซี้ จั่งซี้น่ะบ่
เอาซื่อซะ
เออ
คันแม่นว่าผู้ลางคนน่ะ คนอื่นน่ะ เออ ว่าแต่มีเงินแหน่ เพิ่นก็สิอู้ฟู่ขึ้นมาเนาะ เพิ่นก็สิแบบหน้าใหญ่ใจโต
เออ ก็บ่ว่าแต่ผู้ใด
เครื่องประดับตกแต่ง
เออ
เออ เพิ่นก็สิขึ้นมาเกินหน้าเกินตาหลายจั่งซี้หั้นนะแต่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งก็คือ
เออ เออ
ถึงแม้ว่ามีเงินหลายก็ซ่าง ก็ใช้ชีวิตแบบว่าปกติสุข ข้าวน้ำซ้ำปลากินก็บ่ได้ว่ากินหรูอยู่แพง ก็กินธรรมดาจั่งซี้หั้นนะ
แม่น
ยังเป็นคนเดิม
ก็ยังเป็นคนเดิม
อีหลี
ฮักแพงพ่อแม่ครอบครัว
เออ
เออ มันก็เลยแบบว่า เออ ก็ดี น้องก็ยังเป็นผู้เก่า บ่แม่นว่า
เออ
บ่แม่นว่าเงินทำให้คนเปลี่ยนไป
เออ นั่น ต้องใช้คำคำนี้เนาะ
จริง
เพิ่นก็เป็นคนที่ตนคนเด้ล่ะ
เออ
อุ๋งอิ๋ง
เฮ็ดบุญอยู่บ่ เพิ่นมักเฮ็ดบุญอยู่บ่
เออ เพิ่นมักเฮ็ดบุญเด้
เฮ็ดบุญเด้ ยังให้นั่นให้นี่คนอยู่เด้
เออ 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 ซุมื้อนี้นะ
เพราะว่าติดตามตลอด
เออ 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 เออ
เห็นผู้เฒ่าผู้หยังมันก็ให้
แม่น
สงสารก็ให้เนาะ
แม่น
เพราะว่าน้องเพิ่นก็เกิดมาจากสมัยแต่กี้ก่อนที่สิมาโด่งมาดัง เพิ่นก็ไปร้องเพลงอยู่ในอันตลาดเนาะ อาเนาะ แม่นบ่ล่ะ
คือเขาไล่อะนะ
เพราะว่าน้องก็เติบโตขึ้นมาจากความลำบาก
ความลำบาก เนาะ ความทุกข์ยากนี่ล่ะ
ความทุกข์ยาก
ครับ กะนี่ล่ะ ก็เลยว่า ก็เลยมานั่งคิดนั่งวิเคราะห์พี่น้อง ว่าเป็นหยัง น้องอุ๋งอิ๋งเป็นหยังจังมี FC หลาย เป็นหยังคนจังฮัก คนจังฮัก คนจังหอม คนจังแบบชื่นชอบชื่นชม นี่ล่ะพี่น้องครับผม การวางโต การที่ดังแล้วกะบ่สร้างภาพ การที่ดังแล้วกะยังทำโตคือเก่า ติดดินจั่งใดก็ติดดินจั่งซั้น บ่ทำโตหวือหวา บ่ทำโตฟู่ฟ้าเนาะอาเนาะ แม่นบ่ถั่วงอกตัวว่าจั่งใดเอา
ใช่
เป็นคนอ่อนน้อม
เป็นคน
อ่อนน้อมถ่อมตนแหม FC เข้าหาก็บ่ได้หิบ่ได้หยัง ไปย่างตลาดแต่ละเทื่อตลาดแตก แม่ค้ามาขอถ่ายรูป ทั้งแม่ค้าแหน่ ทั้งคนไปย่างตลาดแหน่ ก็ยืนให้อัน FC ขอถ่ายรูป ตั้งแต่แรกๆ เนาะ คู่มื้อนี้ก็คือสิมีคือกันนั่นล่ะ
คือเก่า
แม่นคือเก่า ไปไสมาไสผู้ใดผู้ใดก็ต้องฮู้ว่าอุ๋งอิ๋ง เด็กน้อยตัวน้อยๆ เกิดใหม่อนุบาล เตรียมอนุบาลก็ยังฮู้ว่า โอ้ นี่อุ๋งอิ๋งมาแล้ว เอื้อยอุ๋งอิ๋งจั่งซี้นะครับ นี่แหละครับผมพี่น้องนะฮะ แข่งบุญแข่งวาสนา แข่งเรือแข่งพายแข่งกันได้เนาะ แต่ว่าแข่งบุญแข่งวาสนา มันแข่งกันบ่ได้อีหลีพี่น้อง เกิด 10 ชาติก็แข่งบ่ได้เด้อครับผม ถ้าบ่มีวาสนาเนาะ แม่นบ่ล่ะ นั่นล่ะจั่งว่า เอา บัดนี้
คนมันมีแสงในตัว
คนมันมีแสงในตัว
เออ มันบ่จำเป็นต้องไปหาแสงจากไส
อีหลี
บ่ต้องหาจากคนอื่น เขามีในตัวของเขาอยู่แล้ว
แม่น
มีมาแต่
แสงเขามีมาอยู่แล้ว บ่แม่นว่าสิต้องไปหาแสง ทำไมต้องคิดว่าไปหาแสง เขาบ่ได้ไปหาหวังเพิ่งผลประโยชน์จากผู้ใดดอก เขามีของเขาอยู่แล้ว เขาเติบมาด้วยที่แสงที่เขามี
แม่น
แล้วกะซุมื้อนี้ก็เฮ็ดให้เห็นแล้วว่าแฮงสว่างกว่าเก่า ส่ำดวงอาทิตย์นี่ซุมื้อนี้
บัดนี้เจ้าคิดว่า หลังอันนี้ปิดฤดูกาลแล้วเนาะ นับจากนี้เป็นต้นไป ดังอยู่แล้ว
ใช่
แล้วน้องอุ๋งอิ๋งสิดังขึ้นกว่าเก่าบ่ เจ้าว่า เอา
ดังขึ้นกว่าเก่าแน่นอน
เออ
ดัง
เพราะว่าคนเฮามันก็บ่ได้อยู่ซื่อๆ
แม่น
เออ ก็ต้องมีการพัฒนา การต่อยอด การต่อยอดของอาชีพเนาะ ถือว่าเป็นอาชีพนั่นแหละ เออ ถือว่าเป็นอาชีพ หรืออาจจะน้องอาจจะไปทำอย่างอื่น เออ เพิ่มเสริมเติมแต่งไป บริหารไป
เออ นี่ล่ะ จั่งว่าซุปเปอร์สตาร์ลูกทุ่งหมอลำ โตจริง 100% วัดกันที่ผลงานอีหลีพี่น้องครับผมนะฮะ จั่งใดก็ตามแต่เนาะครับเนาะ ฤดูกาลต่อไป
ใช่
นะครับผม ก็ซอยเชียร์ ซอยเป็นกำลังใจ ช่องผมช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลอง กะสิทานะครับ ให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งตลอดนั่นล่ะผมคิดว่าฤดูกาลหน้าศรีสะเกษก็ยังสิขึ้นชื่อว่าเป็นศรีสะเกษเพชรบ้านแพงอยู่
แม่น
<laughs> ครับผม แล้วก็หว่างมื้อคืนนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็ถืกเซอร์ไพรส์นะครับ จากบอสโจ จากพ่อโจยมนินทร์ จากแม่นุช จากซ้อนุชนะครับผม เห็นมีคลิปคลิปหนึ่งนะครับเนาะ พ่อโจเพิ่นก็ถ่ายคลิปนั่นล่ะนะครับ เอามาลัยเงินแสนไปคล้องใส่คอลูกสาวเพิ่นนะครับเนาะ เห็นบ่ล่ะพี่น้องครับผมนะฮะ พ่อลูกผูกจิต พ่อลูกที่ซอยกันสร้าง พ่อลูกที่ พร้อมที่สิดังเคียงข้างกันไปเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ตามแต่นะครับเนาะ เข้ามาแล้วช่วงนี้ คลิปนี้ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ซอยกดไลค์ ซอยกระทืบแชร์นะครับผม แล้วก็ซอยกดซับสไครบ์ติดตามช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองให้นำแหน่เด้อครับผม ขอบคุณหลายๆ นะครับเนาะ พ้อกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ